สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาพบกับปาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเพิ่งจะ แต่งรถให้ลูกค้าเสร็จนะคะ จะเป็นรถรุ่น Specab S นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ โอ้เคสนี้จะบอกเลยค่ะว่าลูกค้าจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Specab S สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์หกสปีดค่ะ นี่เลยเดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะ ไปดูรถรอบๆคันก่อนนะคะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างค่ะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลย เพราะว่าถ้าถ่ายตรงนี้แสงจะสวยมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะฝาก ให้เพื่อนๆดูสีรถตัวจริงค่ะ ที่ออกแดดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ดูจุดเด่นของรถคันนี้ก่อนเลยนะคะสำสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ แต่งชุดแต่งเพิ่มเติมค่ะ จะเป็นชุดแต่งของค่ายทันเซอร์นะคะ นี่เลยค่ะ มาดูด้านหน้าค่ะ ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็มีเลยนะคะ จะมีสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ จะเป็นคาดตรงกลางค่ะ สีดำตัดขอบแดงนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ด้านล่างค่ะ ติดตรงสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นค่ายของทันเซอร์นะคะ สีแดงค่ะ และจะมีสติกเกอร์นะคะรอบเอ่อด้านข้างค่ะ นี่เลย ก็จะดูเก๋ๆเท่ๆไปเลยนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จะมีฝั่งด้านข้างด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ และมีตัวหนังสือนะคะทันเซอร์นะคะ สีแดงนะคะ เป็นติดอยู่ตรงสเกิร์ตรอบคันนะคะ ไอ้ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายก็มีสติกเกอร์ด้านเอ่อตรงกลางนะคะ อยู่ด้านท้ายด้วยนะคะ นี่เลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเกิร์ตด้านหน้านะคะว่าได้ทรงมาตัวไหนนะคะ นี่ค่ะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดตัดขอบแดงนะคะ ชุดแต่งของค่ายนี้นะคะ ก็จะได้สเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะได้ตัวครอบ ครอบด้านล่างค่ะ สีดำค่ะ ตรงนี้นะคะ และก็จะได้สเกิร์ตด้านข้างค่ะ นี่เลย และก็จะมีสเกิร์ตหลังค่ะ ก็คือเอาง่ายๆนะคะ ชุดแต่งนี้จะได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำค่ะ เห็นกันไหมด้านนี้ เดี๋ยววนไปดูให้อีกทางหนึ่งให้นะคะ เนี่ยค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลัง ค่ะ ส่วนสเปคการแต่งแม็กของลูกค้าเคสนี้นะคะ จะเป็นแม็กเวลค่ะ แม็กเวลนะคะ ยางขนาดยางค่ะ จะเป็น สองห้าห้าทับห้าสิบ ค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ สเต็ปการโหลดของลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็จะเป็นโหลดหน้าสองหลังสามค่ะ พอดีเลย จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ไปดูของแถมนะคะ ที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบดุมสีแดงน็อตสีแดงและครอบเบรกสีแดงค่ะ มีจุกลมให้ด้วยนะคะ สีม่วงเก๋ๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูทรงนะคะ ทรงด้านข้างด้านนู้นนะคะ นี่เลย ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ก็เท่ได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าแต่งจัดเต็มจริงๆเลยค่ะ ราคาตัวรถนะคะของคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็ติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นเบาะหนังรอบคันค่ะ เป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ เดินด้ายให้เรียบร้อยค่ะ นี่เบาะดำ ค่ะ แล้วจะมีกู่ผนังพิงด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่เลย เป็นหนังนะคะให้เรียบร้อยค่ะ มีกู่ที่รองมือด้านข้างให้ด้วยนะคะ รองแขนค่ะ เป็นหนังสีดำค่ะ ด้ายแดงนะคะ นี่มาดูภายในของเคสนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ นี่เลยภายในของเรานะคะ มีติดวัดบูทด้วยค่ะ วัดบูทนะคะ สเปคฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ อเมริกันออโต้นะคะ ด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และรอบคันนะคะ จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวมาดูมองจากภายในออกภายนอกนะคะ โอ้โห ชัดเจนค่ะ นี่เลยค่ะ ยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้คลิปรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่น Specab S สีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมแต่งชุดแต่งและแม็กนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะทักหาปา add ไลน์มาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะทางนี้นะคะ สแกนลิงก์ไลน์นะคะมาได้เลยค่ะ ฝากลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆนะคะ เข้าไปกดลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับนะคะรถนะคะคันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของปาด้วยนะคะ ปาก็จะทำคลิปใหม่ๆนะคะ ให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ วันนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วติดตามชมกันคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ